ขยับไป
ไปน้ำตก
ตอนแรก
ลองนั่งด้วย ชอบนะเนี่ย
พี่โตพี่โต พี่โตเอาอะไรให้เล่นโอ้ย น้องชินก็มาแล้วครับน้องชิน
ก็ปล่อย
เราอยู่ไหนตอนนี้หรอนะน้ำตกอะไรน้ำตกกะอา เป็นคลิป
นี่ไปนั่งตรงนี้
คลิปด่วน ด่วนขบวน
แต่ดีนะ
บ๊ายบาย
ของน้องมาครึ่งทาง
ด่วน
เจบังน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตามธรรมชาติ
มานั่งเลยเอาไปห่อผ้าหน่อย
นานแล้วใช่ไหมล่ะ มามามาแม่อุ้มมาเร็ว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 
เอาเร็วเร็วถ่ายออกวิดีโอแล้วเร็ว ใครร้องไห้ถ่ายออกวิดีโอแล้ว bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye โอ้ย
bye bye เหรอลูก bye bye เหรอครับลูก bye bye โอ้โห กัดแม่ ทำแล้วตัวโตมากลูก
น้องชินอยู่ไหนลูก ชินชิน
ไปไหมล่ะลูกไปไหม ว้าว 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 ว้าวนั่งไหม นั่งลงไหม นั่งลงจบแจ่มไหม
ถอดเพื่อนแล้ว อ้าว ลงไม่ได้หรอ
อ่าล้างมือ clean your hand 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 your hand your hand เออ clean your hand
ดูดิดูดิตรงไหนน่ะ
อ้าว <laughs> เก็บเยอะแน่อะไร นั่งไหมล่ะนั่งลงไปไหมนั่ง นั่งไม่นั่ง นั่งไม่นั่ง เดี๋ยวจะถอดเพิร์ดก่อนไหมล่ะ ครับ
น้องชินอยู่ไหนครับลูก ตอนนี้นะครับเรากันอยู่กำลังอยู่ที่น้ำตกกระอางนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ พาน้องชินมาเล่นน้ำ น้ำใสไหลเย็น น้องชินยังกลัวอยู่นะครับ ยังไม่กล้านั่งลงไปในน้ำเพราะน้ำเย็นมาก Clean your hand, clean your hand, clean your hand ไอ้ยา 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 clean your hand
อ่า Clean your hand.
ก้นพ่อมันจะเปียกแล้วเนี่ย ไอ้ยา ไอ้ยา clean your hand clean your hand โอ้ยเก่ง โอ้ยเหมือนหนาว หนาวอยู่เปล่า
เย็นเหมือนในกระติกด้วยไหมหรอฮะ เย็นเหมือนในกระติกน้ำแข็งหรือเปล่า
เอ้ย clean your hand ไหน clean your face เออ เก็บก้อนหิน เก็บก้อนหินเลยลูก ในน้ำมีก้อนหินครับ เออ จอมแจม เล่นน้ำจอมแจมด้วย ไหนตีน้ำจอมแจม ตีน้ำจอมแจมไง เอ้ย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 
อ่ะแม่นั่ง
ตรงโน้นสวยมาก
อืมเล่นได้ไหม
มันก็หวานตรงนี้มืดด้วย เนี่ยน้องเจกับน้องโตเล่นอยู่
มาน้องเจมตามน้องไปด้วยสิ
ไปไปเดินตามพี่เจเดินตามพี่เจไปไปไปกันเถอะเร็วปุ๊บปู
เร็วเร็วเร็วมานี่ ปูเดินมาเดินข้ามไปค่ะ
ไปเลยเดินเลยเดินข้ามน้ำเลยว้าว ว้าวนั่งไหมนั่งเหมือนพี่เจไหม นั่งไหมลูก
โตโต้นั่ง
น้ำเย็นเปล่าไม่รู้
ไหมนี่นั่งลงนั่งลง
ก็เท่านู่นแหละ
นี่อ่ะนั่งลงนั่งนั่งกับพี่เจเนี่ย
คนนี้นี่สู้กล้องนะเนี่ยโตเกียวเนี่ย
โอเค
ไปนั่งไหม
โตเกียว
นั่งได้ไหมครับ
โอ้ปูระวัง
น้องเจอ่ะเจลุกสินั่งลง
น้องชินนะนั่งนี่ไหมลูก อ่าพี่เจอะระวังไว้ตรงนี้นะ พี่ตรงไหน
น้องชินยังเพิ่งเริ่มเลยลูก
ปากเขียวแล้วเจหนึ่ง
เอาน้องเจไปตรงโน้นเดี๋ยวพ่อถ่าย เดินไปอีกโอ้โหเดินสวนน้ำไปเลยโอ้โห
พี่เจลึกลึกลึก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออหนาวไหมหนาวก็ยืนตากแดดนั่นแหละ
จริง
ขอผ้าหน่อยได้ไหมคะ ขอผ้าหน่อยนะคะ
พี่คนนี้แหละมัน <laughs> น้องเขาอยากเข้ากล้อง <laughs> เขาอยากเข้ากล้อง ใส่ตัวหนานะใส่ตัว ใส่ตัวมด
อ๋อน้ำเย็นจังเลยอ่ะเอาเย็นน่ะ
นั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งเลย
ไม่เอาไม่เอาเลยเรากินเดี๋ยวพ่อไปเอาใบไม้ให้
เย็นจังเลยอ่ะ ใช่ไหม ว้าว ลมเย็นชื่นใจ ลมจะพัด
ลม
ผ้าหน่อย
เด็กก็ยังไม่ทันถ่ายเลยไปแล้ว
แล้ว
อ้าวไป ไปเลย
วิ่งมาเลย
เอาเจไปใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวพ่อใส่เสื้อให้ ไม่ไม่นั่งในน้ำเลยเนาะ หมดแล้วครับเลหมดแล้ว มีแต่กรอบๆแล้ว
บายบาย
เอาแจ็คไหมพ่อเอาแจ็คให้ไป
แจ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 จึงแจจึงแจจึงแจแจจึงแจเอานั่งเลยนั่งเลยเอากิน
อ่า
your hand กิน your hand นะกิน
ไหนคนไหนไม่ลงตอนแรกอ่ะคนไหนไม่ลงอ่ะ
กิน your hand นะกิน your hand กิน your hand ไอ้ยาไอ้ยา
ตอนแรกไม่ลง ทำไมแน่นจังอะน้องเจ
ไอ้ยาไอ้ยาเล่นน้ำนอกสถานที่
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้เราเอาไว้กินเรามีแค่นี้แล้วไปไปใส่เสื้อก่อนน้องเจหนาวยังอ่ะ มือเหี่ยวแล้วมั้ง